สวัสดีครับเพื่อนๆก็กลับมาพบกับผมอีกแล้วนะครับ วันนี้ก็ จะพาเพื่อนๆมาดูอุปกรณ์อีกชิ้นหนึ่งของผมนะครับ ก็คือกระเป๋าตัวนี้นี่เองนะครับ เป็นกระเป๋าที่ผมพกทุกวันนะครับ เป็นกระเป๋า EDC เนาะ ในกระเป๋าก็จะเป็นกระเป๋าทั่วไปเนี่ยนะครับ ผมใช้ทำงานทั่วใช้ทั่วไปนะครับ ก็ใส่อุปกรณ์ของผมนะ เป็นกระเป๋าที่อเนกประสงค์แล้วกันนะ พกได้ทุกวันนะครับ กระเป๋าเป็นกระเป๋าแบบคาดอกนะ คาดอก ก็สามารถปรับระยะได้ครับ แล้วก็มีช่องใส่อุปกรณ์อยู่ 1 ช่องนะครับ 1 ช่องใหญ่ แล้วก็มี ช่องกลางนะครับ แล้วก็ ช่องเล็ก แล้วก็มีช่องเล็กอีกเล็กน้อยนะครับ ก็ มีอยู่ประมาณ 3 ช่องนะครับ นี่ก็เป็นกับช่องกลางนะครับ แล้วก็อันนี้เป็นช่องในสุดนะครับ ช่องในสุดก็จะเป็น แบบนี้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นแบบ ผิวคล้ายๆกำมะหยี่นะ ผิวกำมะหยี่ ซึ่งสามารถติด ตีนตุ๊กแกหรือว่าเวลโครได้นะครับ ได้ทั้งสองฝั่งเลยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นแพดของผมนะครับ มีแปะไว้นะครับ ชอบธงชาติไทยแล้วก็ธงราชนาวีนะครับ แล้วก็อันนี้เป็น หลักสูตร Home Defense Level 1 ของผมนะครับ ไม่เกี่ยวกับการยิงปืนนะ เป็น Home Defense ของแท้นะครับ ของ F Academy นะครับ ก็ใครที่เป็น Alumni ที่เห็นแพด ก็จะรู้นะครับว่าเป็น Home Defense Level 1 นะครับ อันนี้ก็ผมก็เป็น Alumni ของ F Academy นะครับ ซึ่งมีหลายหลักสูตรนะครับ ผมเรียนแค่หลักสูตรเดียวก็ ถือว่าคุ้มแล้วนะครับ ก็ยังไม่มีเวลาเรียนหลักสูตรอื่นเนาะ อ่ะ เดี๋ยวจะยาวนะครับ เข้าสู่กระเป๋าของเรานะครับ ก็ฝั่งนี้ก็ติดตีนตุ๊กแกได้นะครับ ฝั่งนี้ก็ ติดตีนตุ๊กแกได้ครับ สามารถแกะออกนะ เปลี่ยนได้หมดนะครับ ฝั่งนี้ด้านในด้านกันเหมือนกันนะครับ ขอโทษนะ กระเป๋าอาจจะรกนิดนึงนะครับ ตรงนี้ก็สามารถติดตีนตุ๊กแกได้นะครับ แล้วก็ด้านหน้าครับ ช่องใส่อุปกรณ์นะ พวกผมก็จะมีพวกนี้ผมก็จะติดตัวนะครับ เป็น กระเป๋า EDC ของผมนะ ก็มียาดม มี พวก ยาหอมนะครับ ไม่ได้เลยนะ ไฟฉายนะครับ ติดไว้2อันนะ ก็ เป็นกระเป๋า EDC ที่ผมแนะนำเพื่อนๆนะครับ เพราะว่า มันสามารถใช้ในชีวิตประจำวันเราได้ และใส่ของได้ค่อนข้างเยอะนะครับ ติดอย่างเดียวคือไม่สามารถใส่อุปกรณ์ขนาดใหญ่อย่างเช่น iPad ได้ นะ ข้อเสียของมันนะที่ผมใช้งานอยู่ ทีนี้ทำไมผมถึงแนะนำเพื่อนๆนะครับ เนื่องจากว่ากระเป๋าใบนี้มันสามารถใช้อเนกประสงค์เนาะ ซึ่งปกติผมใช้ทำงานนี่แหละครับ ไม่ใช่ใช้ทำงานเนาะ ใช้สะพาย เป็นปกติในชีวิตประจำวันนะครับ ก็เก็บกระเป๋าตังค์เก็บนู่นเก็บนี่นะครับ แต่บางครั้งที่ผมจะต้องเดินตรวจตาบ้านตอนกลางคืนเนี่ย ผมจะใช้กระเป๋าตัวนี้ด้วยนะครับ เป็น กระเป๋าที่ EDC ที่สามารถ ใช้ในการ พกซ่อนอาวุธปืนได้นะครับ คือผมไม่ได้พกออกไปข้างนอกก่อนต้องบอกพี่ๆ เพื่อนๆที่เป็น ที่รับชมนะครับแล้วรวมไปถึงท่านเจ้าหน้าที่ทั้งหลายว่าผมไม่ได้พกออกไปข้างนอกนะครับ ไม่สามารถจะทำได้นะ มันผิดกฎหมายนะ บ้านเราไม่อนุญาตให้ พกอาวุธปืนออก ไปในทางที่สาธารณะนะครับ ในหมู่บ้านอะไรเงี้ยเราไม่สามารถทำได้นะครับ แต่ ผมจะเอาไว้ ใช้ตอนที่มันมีเหตุจำเป็นนะครับ เช่น ยกตัวอย่างเช่น กลางคืนรอบบ้านเนี่ยต่างจังหวัดอ่ะ กลางคืนมันมืดไวนะครับ มืดแล้วทีเนี้ย มันไม่ได้เป็นสังคมเมืองเนาะ การใช้ชีวิตเนี่ยมันไม่ได้เขาเรียกอะไร มันไม่ได้พลุกพล่านนะครับ มืดก็คือมืดสนิทเลย มันไม่มีคน นะครับ บางครั้งเนี่ยเราอาจจะต้อง เดิน รอบบ้านกลางคืนเนี่ยเดินตรวจตาเนี่ย ตอนกลางคืนเนี่ย 2 ทุ่มเนี่ยมันก็เริ่มมืดแล้วนะครับ ผมก็เลย อาจจะใช้กระเป๋าตัวนี้นะครับ แต่ไม่ค่อย ได้ใช้เลยนะครับ ก็มีได้ใช้บางครั้งนะครับ นะ ก็จะทำ เป็นคล้ายๆตัว นี่ครับ ซองปืนพกในนะครับ แล้วก็ติดตัวตีนตุ๊กแกนะ แปะไปแบบนี้ เพื่อที่จะเอาไว้ ใช้ในกรณีที่เราสำรวจตรวจตาบ้านนะครับ เพื่อไม่ให้มองว่าเราคุกคามคนอื่นนะ เราจะต้องแบบคอนซีลแบบนี้นะครับ ในบ้านของเราเนี่ย ก็แปะแบบนี้นะครับ แล้วก็ ตัวนี้นะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตเคลียร์ปืนก่อนนะ ปืน ไม่มีแมกกาซีนนะครับ อันนี้ไม่มีลูกกระสุนในรังเพลิงนะครับ ปืนเคลียร์นะครับ ลั่นไกทิ้งนะ ผมก็จะแบบนี้ แล้วก็ปิดไว้นะครับ อันนี้คือในกรณีที่ผมจะต้องจำเป็นจะต้องตรวจตาบ้านของผมจริงๆนะ มันก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ก็ ถ้ามีเหตุจำเป็นนะ ถ้ามันแบบ ฉุกเฉินจริงๆอะผมจะไม่รูดซิปอย่างนี้หรอก นะครับ ผมจะรูดขึ้นมาระดับหนึ่งนะครับ แล้วก็ตัวนี้มันจะมีตัว เอาไว้เป็นตัวกระตุกนะครับ ไว้สำหรับ ปลดเร็วนะ เดี๋ยวผมทำให้เพื่อนดูนะครับ ก็อันนี้สมมุติว่าเราห้อยเนี่ยมันจะต้องรั้งแบบนี้เนาะ แล้วเราก็จะมีตัวนี้โผล่มาอย่างเงี้ย ถ้ามีเหตุฉุกเฉินนะครับ เราก็จะกระชากตัวนี้ออกแบบนี้ อาจจะกระชากแบบยากนิดนึงนะครับ เพราะผมอยู่หลังกล้องนะ มันไม่ได้สะพายให้ดูนะ ผมก็จะกระชากประมาณนี้ มันจะเป็นองศาประมาณนี้เลยนะครับ ก็จะเนี่ยห้อยแน่นๆนะครับ แล้วเราก็ ตุก แล้วเราก็จับได้ แต่การกระตุกของผม ผมจะใช้มือซ้ายนะครับ ในการกระตุกออก กระตุกแล้วมือนี้จับแบบนี้ นะครับ ในกรณีที่มันฉุกเฉินจริงผมจะทำลักษณะนี้นะครับ ซึ่งมันก็ไม่มีเคสแบบนี้บ่อยหรอกนะครับ คือ ตั้งแต่อยู่มาก็มีเคสเดียวนะครับ ก็ เดินดูรอบบ้านมันแปลกๆนะครับ ผมก็เลยเดินดูแล้วก็มันดึกแล้วนะครับ เราจะถืออาวุธปืนออกนอกบ้านเลยมันก็ไม่ใช่นะ เราก็ต้องมีอะไรพวกนี้ ใส่แทนนะครับ เพื่อเป็นการ conceal นะครับ ก็จะเป็นสไตล์นี้ครับ สมมุติว่า ผม คาดกระเป๋าอยู่นะ แล้วก็อันนี้จริงๆผมไม่ต้องจับนะ มันจะอยู่เองนะครับ มือนี้ผมจะรอเอาไว้มือเป็นมือรอนะครับ แต่ทีนี้ผมจะทำให้เพื่อนดูก็คือกระตุกนะครับ กระตุกออกปลดไว้ แล้วมือเนี้ยจะคว้าเข้าไปแบบนี้ในการชักออก ถ้าจำเป็นจะต้องใช้งาน ผมจะเป็นลักษณะนี้นะครับ ก็เผื่อเป็นแนวทางนะครับสำหรับ พี่ๆเพื่อนๆหลายๆท่านที่จะต้อง เฝ้าบ้าน แล้ว อยู่ในที่เปลี่ยว ที่เปลี่ยวก็คือรอบบ้านเราเนี่ยรั้วรอบขอบชิดแล้ว ไม่มีคนอยู่รอบบ้าน แล้วเป็นป่าเป็นดงอะไรเงี้ยก็ค่อนข้างอันตรายนะครับ โลก ในสมัยนี้เราไม่สามารถไว้ใจใครได้นะ เราจะต้อง มีแผนรับมือเหตุฉุกเฉินของเราด้วยนะครับ ก็ อันนี้ก็เป็นอุปกรณ์ EDC ที่ผม เอามาประยุกต์นะครับ เป็นกระเป๋า EDC ที่เอามาประยุกต์ แต่จริงๆผมไม่ได้พกนะ อันตรายนะครับ โดนเจ้าหน้าที่ตรวจค้นขึ้นมานี่ เป็นเรื่องเลยนะครับ ไม่เหมาะสมอย่างยิ่งนะ แต่ส่วนใหญ่ช่องนี้ผมก็จะเอาเป็น power bank นะครับ ใส่ไว้ เอาไว้สำรองนะครับ แบตโทรศัพท์อะไรเงี้ยนะครับ หรือว่าใส่โทรศัพท์ในช่องนี้เลย ก็เป็นอุปกรณ์ เป็นกระเป๋าที่สามารถใช้งานได้หลากหลายนะครับ แล้วก็ ใช้ในการ เฝ้าบ้านได้ด้วยนะครับ ผมก็เลยอยากจะมาแนะนำเพื่อนๆนะครับ ไว้ มันมีหลายยี่ห้อเลยนะที่มีแบบนี้นะครับ ก็มีทั้ง 511 อะไรผมไม่ได้สปอนเซอร์ใดๆนะครับ 511 แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นยี่ห้อ Helicon นะ เหมือนจะเป็นของจีนหรือไงนี่นะ แบรนด์จีนหรือไงนี่นะครับ ไม่แน่ใจเหมือนกัน แล้วก็มีหลากหลายยี่ห้อครับ แบรนด์คนไทยก็มี ก็เห็นพี่ๆเจ้าหน้าที่หลายๆท่านก็ ใช้กระเป๋าสไตล์นี้นะครับ ในการใช้งานทั้ง EDC แล้วก็ใช้ปฏิบัติภารกิจนะ แต่ผม ไม่ได้ปฏิบัติภารกิจนะครับ ก็ ชอบกระเป๋าแนวนี้เพราะว่ามันใช้งานแล้วทนนะ คือผมเคยใช้กระเป๋าพวกกระเป๋าหนังอะ แล้วมัน เนี่ยให้ดู <laughs> แบบเนี้ยมันไม่สามารถใส่อะไรได้เลย ใส่กระเป๋าก็แน่นแล้วครับ ใส่ power bank ใส่โทรศัพท์แล้วก็มันไม่ได้นะครับ ผมก็เลยเปลี่ยน แล้วไหนๆก็เปลี่ยนก็เอากระเป๋าที่มันเป็น สามารถใช้ EDC นะครับ ใช้ได้ตลอด เขาเรียกอะไร ทุกวันนี่เป็นแบบกระเป๋าที่ใช้ได้ทุกวัน แล้วก็ใช้ได้ทุกที่นะครับ ก็เพื่อนๆไม่รู้ว่าจะฟังผมรู้เรื่องหรือเปล่านะครับ ก็ จะเป็นอุปกรณ์ ติดกระเป๋าไว้นะครับ ประมาณนี้เนาะ อีกอย่างที่แนะนำผมอยากให้เพื่อนติดพวกไฟฉายแบบประมาณนี้ แทคติคอล ไว้ด้วยนะครับ คือจริงๆมันสามารถใช้งานหลากหลายนะครับ คือข้างนอกเราสามารถใช้ป้องกันตัวได้นะครับ ไฟฉายเนี่ย ก็สามารถใช้ทุบได้ป้องกันได้ เราทุบแล้วหนีก็ได้นะครับ หรือว่า จับขึ้นมาทัดหูนะครับ แล้วก็ฉายไฟใส่หน้าเงี้ย มันก็จะทำให้จ้านะ แสบตานะครับ เดี๋ยวผมฉายให้ดูนะ ครับ มันก็ทำให้เรามีโอกาสในการที่เราจะ หลีกหนีจากพยันตรายนะครับ ต่างๆเนี่ย คือในโลกทุกวันนี้ ข่าวโอ้โห ผมเห็นแบบพวกมีคนจิตเวชมั่งละ ใช้มีดแทงคนโดยที่ไม่ได้มีเหตุ อะไร กันมาก่อนเลยนะ ไม่รู้จักกันมาก่อนด้วยซ้ำนะครับ เดินมาก็แทงไปมั่วผู้หญิงอะ มีเป็นไม่แน่ใจว่าเพื่อนๆได้เห็นไหม คือมีดอะอันตรายมากเลยนะครับ คืออยู่เดินมาแล้วมาแทงเราเนี่ยก็คือสามารถทำให้เราเสียชีวิตได้นะครับ ก็ เราจะต้องมีอุปกรณ์ EDC ป้องกันตัวนะครับ ใช้คำว่า มีไว้แล้วไม่ได้ใช้ดีกว่านะครับ อย่างไฟฉายเนี่ย ผมว่าโอเคนะ ปากกาเนี่ย เห็นไหม สามารถทิ่มได้เนี่ย ผมว่าดีกว่านะครับ ดีกว่าเราจะไปหาข้างหน้านะ เป็นอุปกรณ์ที่เราสามารถใช้ได้ทุกวันด้วย นะครับ ผมก็จะติดไว้แบบนี้นะ แล้วถ้าเดินทางต่างจังหวัดผมก็จะมีแบบ ทูนิเก้ติดไปด้วย อาจจะไม่ถึง ขั้น IFAK อะไรพวกนี้นะ แต่ถ้ามี IFAK ได้ก็ดีนะครับ แยกไว้แต่อาจจะไม่ได้ใส่ในตัวกระเป๋า EDC นะครับ ก็จะเป็นพวกทูนิเก้อาจจะติดไปสักอันนึงเนี่ย เอาใส่กระเป๋าไว้นะครับ ก็มันสามารถช่วยห้ามเลือดได้ คือเราไม่สามารถรู้ได้นะครับ ว่าเราจะต้องใช้หรือว่าอาจจะต้องใช้ช่วยคนนะ เป็นไงบ้างครับ วันนี้ผมแนะนำกระเป๋า EDC แล้วเพื่อนๆฟังรู้เรื่องไหมว่ามันจะเลยไป กับการใช้งานเรื่องอื่นๆด้วยนะ ที่ผม จากการใช้งานของผมเองนะครับ แล้วก็จากการเรียนรู้ หลายๆที่นะครับ ก็ไม่ได้พกอาวุธปืนนะครับ <laughs> ท่านเจ้าหน้าที่ไม่ต้องมาตรวจค้นผมนะครับ ก็จะแนะนำกระเป๋าในการใช้งานเฉยๆนะครับ แล้วก็ เพื่อนๆท่านใดที่อยากได้กระเป๋าสไตล์นี้นะครับ ผมก็จะมีลิงก์ใต้ YouTube นี้นะครับ ให้เพื่อนๆเข้าไปเลือกดูได้มีหลายยี่ห้อนะครับ ก็สามารถสนับสนุนผมด้วยการกดซื้อของ Shopee ผ่านลิงก์ด้านล่างได้นะครับ แล้วก็มีอย่างอื่นด้วยนะครับ ถุงมือ รองเท้านะครับ หรือว่าอุปกรณ์พวก ช่วยในการฝึกซ้อมยิงปืนอย่างเช่น เป้าเลเซอร์ หรือว่ากระสุนเลเซอร์ไดไฟพวกนี้นะครับ ก็มีใต้ลิงก์นะ ใต้ลิงก์ใต้ คลิปนี้เลยนะครับ เพื่อนๆท่านใดอยากสนับสนุนผมก็สามารถกดเข้าไปที่ลิงก์ได้เลยนะครับ แล้วก็ ฝาก กดไลค์กดติดตามช่องของผมด้วยนะครับ ผมก็จะมีคลิปออกมาประมาณนี้นะครับ สลับกันไปคลิปยิงปืนมั่งคลิปอุปกรณ์บ้างนะครับ แล้วก็อาจจะมีแนวคิดด้านการ ป้องกันตัวหรือว่า แนวคิดในการปกป้องบ้านของเรานะครับ ด้วยนะ ก็ อาจจะมาสอดแทรกในคลิปของผมนี่แหละนะครับ พูดไปเรื่อยๆเนาะ วันนี้ก็สำหรับวันนี้ก็ จะขอปิดคลิปเพียงเท่านี้นะครับ เพื่อนๆท่านใดฟังรู้เรื่องไม่รู้เรื่องก็สามารถคอมเมนต์ ใต้คลิปได้นะครับ อยากให้ผมพูดออกมาประมาณไหนก็สามารถแนะนำได้นะครับ วันนี้ก็ ขอปิดคลิปเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับผม